ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยเนาะ พอดีว่าวันก่อนเนี่ย ผมไปเดินร้านการ์ดแถวแถวอโศกมา แล้วไปเจออันนี้มาพอดีนะครับ เป็นการ์ดเกมที่ หาได้ยากมากๆแล้วในร้านการ์ด ในไทยในทุกวันนี้นะ คือหายากมาก เกมการ์ดนี้มีชื่อว่า นี่นะครับ Commandeer นะครับ เป็น ของ Heisenberg เป็น Starter Deck นะครับผม เขาจะเขียนไว้เลยนี่ CMD SD Commandeer Starter Deck 08 นี่นะ จะจำหน่ายโดย Kit and Kit ข้างในมีการ์ด 50 ใบคู่มือสนามเล่นนะครับ ราคากล่องหนึ่งคือโหดเอาเรื่องเลยนะ 290 บาท ทุกวันนี้มันยังราคาแรงอยู่นะครับ เอาจริงๆนะ ขนาดกล่องเป็นอย่างเงี้ย มันยังราคาแรงอยู่นะ ครับผม เนี่ย ก็จะเป็นกล่องแบบดีไซน์เก่าเหมือนรุ่นในแบบ Battle Spirit ช่วง กล่องของ Battle Spirit ช่วงไอภาค 2 อะ ดีไซน์ประมาณนี้เลย แต่ถามว่าเล่นสนุกไหม แต่ก่อนเคยเล่นอยู่สนุกมากนะครับผม ทุกวันนี้หาคนเล่นด้วยยากมากเลย นี่ก็จะมีรายละเอียดบอกมา Heisenberg นี่ Heisenberg Starter Deck การ์ดเกม Commandeer ในเกมนี้ผู้เล่นแต่ละคนจะสวมบทบาทเป็นผู้บัญชาการกองทัพ เข้าต่อสู้กับผู้เล่นอื่นโดยใช้ชุดการ์ดของตัวเองเป็นตัวเทพ เอ้ย ตัวแทน โทษ ภายในเกมผู้เล่นจะต้องใช้การวางแผน การจัดรูปแบบกองทัพ ควบคู่ไปกับการบริหารทรัพยากร เพื่อชิงความ ได้เปรียบและนำมาซึ่งชัยชนะนะครับผม มันจะเป็นข้อมูลการติดต่อเนาะ นี่ Made in Thailand Commandeer TCG ทุกวันนี้ยังมีเพจนี้อยู่นะ ผมเข้าไปดูยังมีเพจนี้อยู่นะ แต่ว่าเขาไม่ได้อัปเดตข้อมูลอะไรแล้ว แต่ข้อมูลอะไรต่างๆก็ยังอยู่พอสมควรนะครับผม ไหนดูซิ 290 บาท แต่ซื้อมาจริงๆ 300 บาทนะ ก็นะ ยังไม่รวมค่าส่งนะเนี่ย วิธีการเปิดมันจะพิถีพิถันหน่อยนึง เขาจะแบ่งเป็น2กองนะครับ นี่นะ สีสวยมากเลย แต่ถ้าเกิดเป็น ผมบอกก่อนว่ามันจะมีชุดที่มัน collab กับ ซูเปอร์ฮีโร่ ทั้งซูเปอร์ฮีโร่ของไทย และซูเปอร์ฮีโร่ของDC ถ้า collab กับซูเปอร์ฮีโร่ของ DC ก็จะเป็นแบบ พื้นหลังมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย จะเป็นพวกไอ้แบทแมนซูเปอร์แมนอะไรแบบนี้ มันก็จะแบบว่า skill ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะครับ เริ่มที่ตัวแรกก่อนเลยนะ นี่ถอดออกมาอย่างนี้ง่ายๆเลย ชื่อของมันคืออะไรเนี่ย GX 01 เช เชเหรอ ไม่เช The Destroyer แหมตัว C กับตัว T เหมือนกันเปียบ นะครับผม คือถ้าเกิดจะว่าไงเดีย เพราะมันมีสนามใช่ไหม สนามอยู่ไหน เดี๋ยวลองจำลองสนามดูก่อน อ๋อ อยู่นี่ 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 มีสนาม กับมีคู่มือการเล่น แต่ขอกางสนามให้ดูก่อนนะครับ สนามจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นค่า command นะ อันนี้เป็นเหมือน damage zone ถ้าเกิดไอโซนครบปุ๊บแพ้ นะครับผม Energy Zone นี่จะเป็นมุมสนามต่างๆ ถ้าอยู่มุมขอบๆก็จะโดนลบพลังชีวิตของการ์ดไปนั้นลงไปด้วยนะครับผม Remove Zone เป็นเหมือนสุสาน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่วาง deck อันนี้ เอ๊ะ Remove กับ Retire ต่างกันเนาะ Retire Zone และบนสุดนี้ครับ บนสุดนี้นะ Commander Zone นะครับผม อันนี้เอาไว้วาง Commander นะ วางตัวผู้นำ ซึ่งแต่ละ deck มันจะมีผู้นำอยู่1 deck เอ้ย1 deck ต่อ1ตัวนะครับ หลักๆเลย ไม่สามารถเอาไปใส่ซ้ำได้นะ นี่ ตัวนี้จะมีทิศการตีอยู่ที่ นี่นะ GX01 The Destroyer ตัวนี้จะมีทิศการตีอยู่3ทิศนะครับ บนซ้ายขวานะครับผม มีพลังชีวิตอยู่ที่ 12,000 ค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 4,000 นะครับผม นี่นะ ว่าเดี๋ยว โอ้โห ตัวเล็กมากเลย แต่ข้อดีของการ์ดเกมนี้คือมันมีบอกทั้ง ภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะครับ แต่มันไม่สามารถหา ผมไม่สามารถหาภาพการ์ดที่แบบ เป็นภาพละเอียดได้แล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผลิตมา หลายปีแล้วอะ แล้วเว็บตัวเว็บเลยอะมันไม่มีเว็บแล้ว มันก็เลยไม่รู้จะหาภาพจากไหนที่แบบ จะมาให้ข้อมูลของภาพนี้ได้นะครับ สักครู่นะ นี่นะครับ อ่ะ มาดู skill ชัดๆอีกครั้งนะ ชื่อมัน GX01 The Destroyer นะครับ มี skill บอกว่า เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าใน turn นี้ unit นี้ไม่ถูกเคลื่อนย้ายเลย ถ้าใน turn นี้นะ มันไม่ถูกเคลื่อนย้ายเลยนะ มันจะได้รับบวก power อีก 3,000 นะครับ จาก 4,000 เป็น 7,000 นะครับ แรงนะ สมมุติมันวางอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ถูกเคลื่อนย้ายเลย สมมติวางอย่างนี้ปุ๊บ ไม่ถูกเคลื่อนย้ายเลย ใน turn นี้ไม่ถูกเคลื่อนย้ายเลย โจมตีไปจาก 4,000 เป็น 7,000 นะครับวางอย่างเงี้ย ไม่ถูกเคลื่อนย้าย เป็น 7,000 นะครับ นี่นะ ค่าไล่เป็นค่า command 3 นี่นะครับ จ่ายค่า command 3ปุ๊บ เหลือ 0ลงได้นะครับ ไม่ต้องจ่าย energy นะใบนี้ เป็น unit เอา โอ้โห อ่านชื่อยากซะด้วย เรียกว่าเป็น unit ปกติแล้วกันนะครับ นี่เขาจะมีบอกด้วยว่าใครเป็นคนดีไซน์การ์ดนะครับ คุณกิติการคูณสุขนะครับ เอ้ย ดีไซน์จากคนไทย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย เป็นฟอยล์ด้วยนะใบนี้ ต่อมาก็ฟอยล์เหมือนกันนี่ แต่ว่าเป็นการ์ด planning นะครับ การ์ด planning จะเป็นเหมือนการ์ดเวทมนต์ magic อะไรอย่างนี้ของการ์ดเกมอื่นๆนะครับ มีค่า cost เป็น 0 command 1 energy 1 energy คือการ์ด1ใบจาก energy zone นะครับ ชื่อว่า Secret Mission นะครับ ผู้เล่นเป้าหมายฝ่ายตรงข้าม เลือก unit ของตัวเอง1ใบ 1 unit นะครับ ถ้า unit นั้นพ่ายแพ้ใน turn นี้ เราได้จั่ว2ใบ และนำการ์ดใบบนสุด2ใบจากกองการ์ดเราไปยัง Energy Zone นะครับ คือคุ้มนะ จ่ายแค่1 Energy แต่ขู่ได้2 Energy กับขู่ได้2มือเนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มนะครับ เขาให้มา2ใบนะใบนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น อะไรเนี่ย Anglif Gatling Gunner อ๋อ ปืน Gatling นะครับผม มี power อยู่ที่ 3,000 มีเลือดหรือ life point อยู่ที่ 7,000 นะครับผม มีค่าร่าย1 command ความสามารถโจมตีระยะไกลนะครับ คือ เอาง่ายๆคือมันสามารถตีข้ามช่องได้อะและทิศการตีของมันคือทิศ ซ้าย ใช่ซ้ายและ ซ้ายหรือขวาขวา ขวาและ บนนะครับผม ตายแล้วเริ่มหลงทิศหลงทาง คือมันสามารถสมมติว่าอย่างมันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้ ช่องนี้ไม่มีแต่ช่องถัดไปมีมันสามารถตีตัวช่องถัดไปได้นะครับถ้าอยู่ในทิศการตีเดียวกันนะ นี่นะ เมื่อ unit นี้โจมตี สามารถทำความเสียหาย 2,000 ให้ unit 1ตัวที่อยู่ติดกับ unit ที่ถูกโจมตีนะครับคือมันไม่สามารถเพิ่ม damage ให้ 2,000 ให้ตัวที่ถูกโจมตีได้อะ แต่มันเหมือนสร้างผลกระทบอีก 2,000 ให้ตัวที่อยู่ข้างๆตัวที่โดนโจมตีนะครับ ก็ดีนะ เสียดายถ้าเกิดมันเพิ่ม damage ให้ตัวที่โดนโจมตีได้ก็ดีแหละให้มากี่ใบอ่ะ4ใบคุ้ม นะครับ ต่อมาเป็นอังกฤฟ อะไรนะ Battle Front นะครับ นี่นะ มีเลือดอยู่ที่ 10,000 มีพลัง มี power อยู่ที่ 4,000 นะครับ skill แรกโจมตีระยะไกล เหมือนกันเลยตัวเนี้ยคือมันสามารถตีข้ามช่องได้ถ้าอยู่ในทิศการตีเดียวกันนะครับ กับอีก skill หนึ่ง unit นี้ต้องใช้ Energy Zone เพิ่ม เพื่อเคลื่อนย้ายนะครับ ก็ ทิศการตี ขวาบน ก็ถือว่าแรงอยู่นะ มีค่า cost อยู่ที่1 command และ1 Energy นะครับ โอ้ปิวปิวปิว มันขยันชื่อติดชื่ออันกริปกันเนาะ อันกริปอันกริป มีอันกริป เทสลานะครับ มีค่า command อยู่ที่2 command มี power 5,000 เลือด 9,000 นะครับ มี skill แรก โจมตีระยะไกล รู้สึกว่า Heisenberg เนี่ยจะเป็นสายที่เน้นโจมตีระยะไกลเป็นหลักทั้งนั้นเลยเนาะส่วนมาก แล้วก็อีก skill หนึ่งบอกว่า เมื่อเริ่ม Combat Phase Combat Phase ก็คือ Battle Phase สำหรับการ์ดเกมอื่นๆนะครับ ก็ ของเราถ้าเราไม่จ่าย Energy unit นี้ไม่สามารถโจมตีได้ใน turn นี้นะครับ ก็โอเค ถือว่าต้องใช้ Energy เยอะอยู่ ต่อมาเป็น planning นะครับ หรือการ์ดเวทมนต์นั่นเอง มีค่า cost อยู่ที่1 command 1 energy นะครับ ชื่อว่า power overload นะครับ เอ้ย overload นะครับ ตายตาย ใน turn นี้ unit Machine Knight Machine Knight ก็คือไอ้นี่นี่อันนี้ Machine Knight นี่นะ เนี่ยเขาระบุเลย Machine Knight นะครับ Unit Machine Knight นี่ Machine Knight นี่ก็ Machine Knight ไม่ใช่ Machine Machine Knight ตายสองใบนี้ไม่ใช่นะ ใบนี้ไม่ใช่เนาะเป้าหมายของเราได้รับ power เพิ่มขึ้นเท่ากับค่า power ของ unit นั่นเอง ก็คือพลังจะบวกเป็น2เท่านะครับผม และ retire unit นี้ เมื่อจบ turn การ์ดใบนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับ ถ้าพูดง่ายๆ ถ้าแบบคนเคยเล่นยูกิมันก็ประมาณ เหมือนปลด limiter อะของเผ่าเครื่องจักรอะเขาให้มา4ใบนะครับ1 command 1 energy ก็ใช้ง่ายอยู่นะ อันนี้เป็น planning เหมือนกันให้มา4ใบ ชื่ออะไรอะ Eaching ใช่เปล่าวะ โอ้โห Catching Catching Crane นะครับ มีค่า command 1 command เป็นค่าไล่1 energy เป็นค่าไล่เป็นการ์ด planning นะครับ เคลื่อนย้าย unit เป้าหมายฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ใช่ Legendary Legendary ก็คือเหมือนการ์ดแม่ทัพอะครับ การ์ด Commander นะครับผม สามารถใส่ได้แค่แบบละ1ใบใน deck เท่านั้นนะครับ ส่วนมากจะใส่กันแค่ deck ละใบเท่านั้นแหละ เพราะมันเปลืองที่นะครับ เพราะว่าค่า cost มันแพงแพงมาก คือถ้าเกิดจะใช้แต่ละทีก็แบบ ใส่มาใบเดียวอะยังดูน่าใช้งานกว่านะครับ ต่อมา อ๋อนี่เป็น unit นะครับผม อันนี้ Machanize เหมือนกัน มีเลือด 9,000 แอะpower 2,000 มีค่า cost เป็น command 2 0 energy นะครับ ชื่อ Daisy the War Sister นะครับ ก็เท่อยู่นะ ความสามารถโจมตีระยะไกล กับ อีกความสามารถหนึ่งบอกว่า เมื่อเข้าสู่ Combat Phase เมื่อเข้าสู่ Combat Phase ก็เหมือนเดิมเลยครับ เมื่อเข้าสู่ช่วงโจมตีช่วงต่อสู้เนาะ ใน turn ของเรา แสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา ถ้าเป็น Machanize ใน turn นี้นะครับ สามารถโจมตีได้2ครั้งนะครับ สมมุตินะ ใบนี้ยืนอยู่นี่ เปิดมาปุ๊บ เอ้ย เป็น Machanize เหมือนกัน สามารถโจมตีได้2ครั้งนะครับ จะตีทางเดิมก็ได้ หรือจะตีทางใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้มีทิศการตี2ทางนะ คือทางขวา และข้างบนนะครับผม มีอีกเซตหนึ่ง อยู่ในกล่องเดียวกันเลย นะครับ อันนี้เป็นตัวหลักของ deck เป็นฟลอยซะด้วย เป็นระดับ Legendary Unit นะครับผม ใส่ได้แค่1ใบใน deck เท่านั้นนะ ชื่อ Stager The Dead Stinger มีเลือดอยู่ที่ 14,000 โจมตี power อยู่ที่ 4,000 นะครับ มีค่า command ถึง 4 นะ อาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ ค่า command มันมีให้แค่3อ่ะ พี่เอามาจากไหน1เราจะเอามาจาก Defeat Zone นะครับ คือ Defeat Zone มันจ่ายได้เหมือน Counter Blast เลย จ่ายเพิ่มอีก1เป็น4ปุ๊บ เราก็เรียกใบนี้ลงมาได้นะครับ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงใส่มาแค่1ใบใน deck กันนะครับ Legendary แต่จริงๆเขามีกฎแหละว่าห้ามใส่ซ้ำพวก Legendary อ่ะ เพราะว่า เขาห้ามเด็ดขาดเลยเดี๋ยวมันเอาไปเล่นโกงกันบ่อยๆนะครับผม มี skill บอกว่า เมื่อ unit นี้โจมตี เป็น unit แรกของ turn นี้นะครับ unit ที่ อะไรนะ unit ที่จะถูกโจมตีจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 2,000 จากทุกการโจมตีใน turn นี้ แต่เราไม่สามารถโจมตี unit อื่นได้ใน turn นี้ ถ้า unit นี้พ่ายแพ้ retire unit เป้าหมายที่โจมตี unit นี้ใน turn นี้นะครับ คือเอาง่ายๆ ถ้าตีตัวไหนต้องตีให้ตายอ่ะ นะครับ อีก skill หนึ่งก็แปลงง่ายๆก็คือ ถ้ามันถูกโจมตีจนตาย retire unit ที่โจมตีมาใน turn นี้นะครับ ถ้ามันโดนลุมตีก็ลงไปให้หมดเลย โดน retire ไปหมดนะครับ ถ้าถูกโจมตีจนตายบนสนาม จะถูกลงไปอยู่ใน Defeat Zone ถ้าถูกทำลายจะอยู่ไปในRetire Zone แต่ถ้าเกิด Energy Zone หรือการ์ดเวทมนต์อื่นๆ เมื่อถูกใช้เสร็จปุ๊บ จะลงไปอยู่ใน Remove Zone นะครับ จะไม่ง่ายนะ อันนี้ให้มาหนึ่งใบ อันนี้เป็น Planning Defensive นะครับผม เป็นการสำหรับป้องกันนะ ใช้ 2 Energy 0 Command นะครับ ชื่อ Head Crusher Trap นะครับ เลือก unit เป้าหมายที่ไม่ใช่ Legendary ที่มีค่า Power 4,000 หรือต่ำกว่า ถ้า unit เป้าหมาย โจมตีใน turn นี้ unit นั้นพ่ายแพ้ตอนจบ turn อ๋อ คือขู่ว่าถ้ามึงโจมตีมามึงแพ้นะ แพ้เราลง Defeat Zone เลยนะ นะครับ ให้มาสองใบ Bionic Eye เป็นการ์ด Planning มี 1 Command และ 1 Energy เป็นค่า cost นะครับผม บอกว่า unit ที่มีโจมตีระยะไกลที่ติดการ์ดใบนี้ อันนี้เป็นเหมือนการ์ดสวมใส่อะครับ จะได้รับ unit นี้สามารถโจมตี unit ใดก็ได้ใน Battlefield โดยไม่ต้องใช้ทิศทางในการโจมตีนะครับ คือไม่สนที่ตีแล้ว กูตีอย่างเดียวเลย ขอแค่มีตีระยะไกลกูตีอย่างเดียวเลยนะครับ ให้มากี่ใบสี่ใบ ก็เอ้ยเก่งนะ โอ้ ตาย ปิวปิว เลข Leg Eater Trap นะครับ กับดักกินขาเนาะ เป็น Planning Defensive นะครับผม เป็นการ์ดป้องกันเนาะ unit ที่ติดการ์ดใบนี้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ถ้า นี่นะ ถ้า unit ที่ติดการ์ดใบนี้ไม่สามารถโจมตีใน turn ที่เราไล่การ์ดใบนี้ได้ ให้ retire การ์ดใบนี้นะครับ มีค่า cost เป็น 1 Energy 0 Command นะครับ ให้มา4ใบ คุ้มอยู่เด Bionic Eye Bionic Cyborg นะครับผม มี1 command เป็นค่าร่าย0 Energy มี 3,000 Power และ 8,000 เลือดนะครับผม มี skill บอกว่าเมื่อ unit นี้ โจมตี unit ที่มีค่า command 1 หรือต่ำกว่า บวกอีก 2,000 Power นะครับ มีทิศการตีอยู่ 2 ทิศ บนและซ้าย เอ้ยบนและขวานะครับ ให้มากี่ใบ 4 ใบ ก็โอเค อย่างเป็น Machanize ด้วย อันนี้2 command 0 Energy นะครับ มีเลือด 3,000 เอ้ย เลือด 10,000 Power 3,000 นะครับ ชื่อ Lily the Mad Sister นะครับ มี skill บอกว่า เมื่อเข้าสู่ Combat Phase ของเรานะครับ แสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรา ถ้าเป็น Machanize บวกเพิ่มอีก 2,000 Power นะครับ เป็นเผ่า Machanize นะใบนี้ ให้มา4ใบ เดี๋ยวนะ แอนกิฟเทสลาเหมือนเขาให้มาแล้วปะอ๋อใช่เขาให้มาแล้ว เขาแยกกันทำไมอ่ะ โอเค ที่อ่านก่อนอันนี้อ่านไปแล้วนะ แต่อันนี้เป็น อะไรเนี่ย เซอร์มินัส เบรเนอร์ GX 15 นะครับ มีเลือดอยู่ที่ 11,000 5,000 power และ 3 command เป็นค่า cost นะครับผม มี skill บอกว่านำการ์ด 1 ใบในมือเราไปวางไว้ใบบนสุดของ deck ใน turn นี้ unit นี้ได้รับสามารถโจมตีได้ทุกทิศทาง ที่สามารถโจมตีได้พร้อมกันนะครับ ก็คือมันสามารถโจมตีได้3ทิศอะบนซ้ายขวา แล้วพอมันทิ้งเอาการ์ดบนมือ1ใบ ลงไปแปะไว้ใบบนสุดของ deck สามารถโจมตีได้3ทางพร้อมกันเลยนะครับ เก่งนะ ถ้าวางไว้ดีๆมันเก่งนะ ถ้าจัดบอร์ดดีๆ 2ใบสุดท้ายครับ เป็น unit Machanize มีค่าร่ายเป็น 1 command 0 Energy นะครับ เลือด 8,000 Power 2,000 ชื่อ Serminus Aerial Spy unit นี้ไม่สามารถลงไปในสนามหรือเคลื่อนย้าย ไปยัง ที่ไม่มี unit ติดกันได้นะครับ นี่แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นจุดบอกนะครับนี่ อันนี้เป็นใบบอกกติกา ใบบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็จะให้มาครบเลย อันนี้จะเป็นนี่ บอกค่าคอร์สค่าร่าย บอก Energy Zone บอกอะไรต่างๆ นี่ การจัด deck จำนวนการ์ดในกองการ์ดต้องไม่ต่ำกว่า 50 ไม่สามารถใส่การ์ดชื่อเดียวกันได้มากกว่า 4 ไม่สามารถใส่ Legendary ชื่อซ้ำกันในกองการ์ดได้ การ์ดทุกใบ จะต้องเป็นสังกัดเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่ เขาจะบอกโซนไว้เลย โซนนี้ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็เป็นบอก phase นะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้เนาะ การรีวิว Commandeer ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าวันไหนผมไปเจอการ์ดอะไรที่น่าสนใจอีกก็จะนำมารีวิวเพิ่มเติมเนาะ ครับผม ก็อย่างน้อยๆก็ขอฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ Subscribe หรือว่าแชร์ไปให้เพื่อนดูได้นะครับ เผื่อแบบเอ้ย น่าสนใจว่ะ น่า ลองหาเล่นดูว่ะ ก็ ลองหาได้นะครับ อาจจะหาได้แหละ แต่น่าจะหายากแล้ว การ์ด Commandeer เนี่ย หากผมไม่เจอการ์ดอะไรที่ น่าสนใจเพิ่มเติมอีก ก็จะนำมารีวิวอย่างนี้นะครับ จริงๆผมเคยเล่น Commandeer ชุดไอ้นี่อยู่นะ อยู่ชุดหนึ่งเซตหนึ่ง เป็นของสังกัดไอ อะไร Brave Kingdom อันนั้นก็สนุกเหมือนกันสนุกมาก ชอบดีไซน์มันมากเลย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ